และเราพบกันแบบนี้ทุกๆวันเสาร์เลยนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ที่ Benz NK นะครับและสัปดาห์นี้ครับท่านผู้ชมเป็นสัปดาห์ที่ 119 แล้วนะครับมีรถเข้ามาเนี่ยหลากหลายคันเลยทีเดียว หลากหลายสไตล์นะครับทั้งรถหายากรถ SUV รถสปอร์ตนะครับยังไงวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดและถ้าวันเสาร์แบบนี้ท่านผู้ชมยังไม่มี plan ที่จะไปไหนนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม Benz NK ของเราได้เลยนะครับเพียง search คำว่า Benz NK เข้าไปใน Google Map หรือขึ้นทางด่วนนะครับมาจากจตุจักรเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นก็ถึงโชว์รูม Benz NK ของเราง่ายๆเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับ เริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์กับเจ้าม้าป่าสุดผยอง American muscle car สุดคลาสสิกคันนี้เลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 Ford Mustang 5.0 L V8 GT Coupe นะครับมาพร้อมสีดำ Shadow Black Metallic นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับและรุ่นนี้นะครับเท่มากๆเลยนะครับเป็นตัวรถคูเป้นะครับเป็น American muscle car หรือว่ารถอเมริกันโดยแท้เลยนะครับรุ่นนี้ออกมา 2 ตัวนะครับก็คือตัวรุ่นเริ่มต้นเครื่อง 2.3 นะครับส่วนคันนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็น V8 5.0 ลิตรนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะครับไม่มีเทอร์โบมาให้นะครับ V8 นะครับ8สูบขนาด 5.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 460 แรงม้าแรงบิดมหาศาลสูงสุดถึง 556 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ 10 สปีดนะครับเรื่องความแรงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับแรงมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูในส่วนของการดีไซน์ภายนอกกันนะครับดุดันและโดดเด่นด้วยกระจังหน้านะครับพร้อมสัญลักษณ์ม้าป่าและก็กันชนเส้นสายเหลี่ยมมุมเนี่ยเฉียบคมมากๆไฟหน้าเนี่ยมีสไตล์เลยทีเดียวเป็นเอกลักษณ์ 3 ขีดพร้อมไฟหลักระบบ LED Headlight นะครับมีไฟ Daytime Running Light อยู่ทางด้านล่างสีของตัวรถก็ดุเท่ด้วยนะครับและยังตัดด้วยขอบสีทอง matte gold 2เส้นคาดตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้ายตามสไตล์รถอเมริกันเลยทีเดียวได้ล้อแม็กสีดำขนาด 9 นิ้วนะครับใส่คาลิเปอร์เบรก Brembo ด้วยสัญลักษณ์ชื่อรุ่น 5.0 อยู่ทางด้านข้างนะครับและด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นถึงความเท่ของตัวรถนะครับคูเป้ 2 ประตูได้เห็นเส้นเหลี่ยมโค้ง body สันโป่งต่างๆของตัวรถเนี่ยหล่อมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมด้านท้ายเนี่ยโดดเด่นด้วยสัญลักษณ์ GT ตรงกลางนะครับพร้อมไฟท้ายขนาดใหญ่ข้างละ 3 เส้นเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับสปอยเลอร์ขนาดใหญ่พร้อม diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละ2นะครับบอกเลยนะครับว่าคันนี้เสียงท่อกระหึ่มมากๆเข้ามาดูภายในนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีความคลาสสิกเรโทร มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งพวงมาลัยนะครับตัวตำแหน่งที่นั่งนะครับเกียร์คันโยกนะครับคันโยกเกียร์นะครับหรือว่าตัวเบรกมือนะครับให้อารมณ์ความรู้สึกคลาสสิกมากๆนะครับและรวมถึงคอนโซลด้านหน้านะครับที่มีความเท่มากๆนะครับส่วนด้านฝั่งข้างๆคนขับเนี่ยจะมีสัญลักษณ์นะครับ Mustang พร้อมม้าป่าด้วยนะครับเรามาดูในตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับมีปรับเบาะไฟฟ้าและก็พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction ปุ่มจะเยอะนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตัวการควบคุมต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บนพวงมาลัยนะครับหน้าจอดีไซน์นะครับจะมีความคลาสสิกนะครับดูไม่ได้เป็นรถยุคใหม่ๆมากนะครับเพิ่มความคลาสสิกให้กับตัวรถนะครับส่วนคอนโซลที่คนขับนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ Mustang เท่มากๆเลยนะครับได้แอร์3ช่องนะครับพร้อมหน้าจอคอนโซลกลางควบคุมด้วยระบบ touch screen นะครับมีโหมดการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยถือว่าครบครันเลยทีเดียว และด้านล่างลงมานะครับก็จะมีปุ่ม flick switch 4ปุ่มสีเงินนะครับมีตัวปุ่ม push start นะครับมีการเลือกโหมดของพวงมาลัยนะครับและคอนโซลกลางเท่มากๆเลยนะครับจะมีตัวคันเกียร์ขนาดใหญ่นะครับพร้อมเบรกมือนะครับเท่สุดๆไปเลยและฟังก์ชันนะครับก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้มีไฟ ambient light นะครับได้เครื่องเสียงอย่างตัว B&Q Sound นะครับที่นั่งด้านหลังนะครับอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ก็ยังพอนั่งได้นะครับเหมาะแล้วนะครับที่คันนี้จะเป็นสปอร์ตคูเป้ American muscle car ครับและรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมวิ่งมาน้อยมากๆนะครับวิ่งมาเพียงแค่ 3,300 กิโลเท่านั้นนะครับเป็นรถปี 2019 นะครับมาพร้อม warranty นะครับจาก Ford Thailand นะครับถึงเดือน 6 ปี 2024 กับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 4,100,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ มาต่อกันด้วยรถแรงนะครับ จากค่ายดวงดาวเจ้าเก่า W205 2 ประตูทรงสปอร์ต Minor Change รุ่นพิเศษสุดหล่อคันนี้เลยครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz C43 Coupe AMG Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทาด้านเลยนะครับ wrap สติกเกอร์มาอย่างสวยงามเลยทีเดียว ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือรถแรงตัวพิเศษนะครับจากค่าย Mercedes-Benz เลยทีเดียวเป็น C-Class นะครับ W205 ตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับและคันนี้นะครับท่านผู้ชมมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะครับเทอร์โบคู่นะครับ 3,000 cc V6 6 สูบนะครับ 390 แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์ 9 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time เรื่องความแรงเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องชุดแต่งก็เป็นชุดแต่งแบบพิเศษเช่นกันนะครับ คันนี้มาพร้อมชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ เป็นตัวพิเศษด้วยนะครับ ได้ไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วนะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access นะครับ มาพร้อมสปอยเลอร์ ducktail สุดเท่นะครับ สัญลักษณ์ชื่อรุ่นนะครับ C43 พร้อมสัญลักษณ์ AMG Diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละ 2 เสียงท่อก็กระหึ่มไม่แพ้กันนะครับ เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำตัดเย็บแบบพิเศษเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ ได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้าน และด้านข้างเนี่ยก็ลบเหลี่ยมด้วยทำให้จับพวงมาลัยแล้วเนี่ยนะครับกระชับแน่นมือมากยิ่งขึ้นนะครับ มีเส้น red line อยู่ด้านบนด้วยนะครับ พร้อมปุ่ม multifunction และ paddle shift เกียร์ขนาดใหญ่เลยทีเดียว มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ มีกล้อง 360 องศามาให้ เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System ส่วนหน้าจอแดชบอร์ดก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ถึง 3 รูปแบบเลยทีเดียว หน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมหน้าจอ Audio 20 นะครับมาการเชื่อมต่อเนี่ยครบเลยทีเดียว มีโหมด AMG โดยเฉพาะนะครับโหมดการขับขี่ก็ครบครันเลยทีเดียว Sport Sport Plus นะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับไฟ Ambient Light สามารถปรับได้หลากหลายสีเลยทีเดียว ความสปอร์ตภายในเนี่ยเต็มเลยทีเดียวนะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2019 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 31,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 2,990,000 บาทเท่านั้นครับ หล่อใหญ่มาพร้อมความสปอร์ตนะครับ รวมกับความ luxury นะครับ ภายนอกเท่ ภายในเนี้ยบกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz E200 Coupe AMG นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นอีกหนึ่งหล่อใหญ่นะครับ E-Class ไซส์ใหญ่นะครับ เป็นรถคูเป้ 2 ประตู 4 ที่นั่งสุดเท่เลยทีเดียวนะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทาเท่มากๆครับท่านผู้ชม และยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 184 แรงม้า ตัวท็อปแบบนี้นะครับ ชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับ ได้ไฟหน้าดีไซน์สวยๆ พร้อมระบบ multi-beam นะครับ ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว panoramic glass roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้า พร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ สวยงามหรูหรามาก อย่างที่บอกเลยครับ คันนี้มีความ luxury และก็มีความเนี้ยบอยู่ภายในรถคันนี้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวออปชันรถนะครับ ตำแหน่งที่นั่งเองนะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับ มีไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีเลยทีเดียวปรับได้ถึง 64 สีนะครับ พวงมาลัย multifunction แบบใหม่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมมาพร้อม Paddle Shift Gear หน้าจอแดชบอร์ดก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลาง มาพร้อมระบบ Command Online นะครับ และก็การเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติให้ด้วย มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System ที่นั่งต้องบอกเลยนะครับว่ากว้างนั่งสบายเลยทีเดียว พอๆกับรถ 4 ประตูขนาดเริ่มต้นเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม และแถมคันนี้นะครับยังวิ่งน้อยอีกต่างหากนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 27,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 3,190,000 บาทเท่านั้นครับ มาเพิ่มความแรงอีกนิดหน่อยจากคันเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้นะครับตอนผลิตมือหนึ่งป้ายแดงนะครับขายเพียงแค่ปีเดียวรถในท้องตลาดเนี่ยมีไม่เยอะน่าเก็บสุดๆเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz E300 Coupe AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาวมุก Diamond White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ E Coupe นะครับ W238 Body เนี่ยเหมือนกับ E200 คันเมื่อกี้เลยครับแต่ว่าคันนี้ได้แรงม้าเนี่ยแรงกว่านะครับและอย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมรถรุ่นนี้นะครับขายเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 245 แรงม้านะครับถือว่าให้แรงม้าเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะครับจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วหลังคาแก้ว panoramic glass roof นะครับระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access และอย่างที่บอกครับสีขาวหลังคาดำแบบนี้นะครับขายดีตลอดกาลเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับออปชันเนี่ยหรูหรา มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟ Ambient Light นะครับ trim ชุดแต่งลายไม้พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดเท่มากๆเลยนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System หน้าจอแดชบอร์ดก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบ Command ออนไลน์นะครับเลือกโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวการเชื่อมต่อก็ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น Bluetooth นะครับ USB นะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับและคันนี้นะครับท่านผู้ชมมีโหมดการขับขี่มาให้ครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport และก็ Sport Plus นะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2017 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 38,000 กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 3,190,000 บาทเท่านั้นครับ มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมกับรุ่นที่ใครๆหลายคนตามหานะครับคันนี้ W207 ตัวคูเป้รุ่น Minor Change นะครับมาพร้อมความคลาสสิกและก็วิ่งน้อยมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz E200 Coupe AMG Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี two-tone นะครับครีมน้ำตาลและรุ่นนี้ครับท่านผู้ชมตอนนี้หายากมากๆเลขไมล์น้อยแบบนี้นะครับในตลาดเนี่ยไม่มีเลยนะครับนอกจากคันนี้เท่านั้นนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 184 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 7 สปีดนะครับเป็นตัว Facelift Minor Change แล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมนึกภาพไม่ออกตัวก่อนเนี่ยจะเป็นรุ่นไฟแยกนะครับแต่ว่าความนิยมเนี่ยจะเป็นรุ่นตัว Facelift ตัวนี้มากกว่านะครับคันนี้เป็นตัว top option นะครับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับไฟหน้าดีไซน์สุดสวยนะครับจะมีไฟ Daytime Running Light 2 เส้นแล้วนะครับมาพร้อมระบบ Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG เนี่ยขนาด 18 นิ้วนะครับมีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับจะเห็นถึงความใหญ่ของตัวรถนะครับสวยงามมากๆเลยทีเดียวไฟท้าย LED สุดสวยนะครับ Diffuser ปลายท่อคู่ช่องเก็บสัมภาระนะครับก็เก็บของได้พอสมควรเลยทีเดียวเข้าไปภายในนะครับละมุนด้วยเบาะหนังสี two-tone นะครับจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับตัดกับตัวสีน้ำตาลสวยงามมากๆสีภายในแบบนี้หายากจริงๆนะครับและมีไฟ Ambient Light มาให้นะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต3ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction นะครับส่วนหน้าจอนะครับมาพร้อมระบบ Command ออนไลน์นะครับได้เครื่องเสียง high-end อย่างตัว Harman Kardon มาด้วยนะครับและยังมาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับมีโหมด Heating Seat หรือว่าเบาะอุ่นมาให้ด้วยที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2013 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 63,000 กิโลเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากๆเลยทีเดียวกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 1,800,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ รุ่น flagship เรือธงที่ดีที่สุดในตระกูลซีดานนะครับคันนี้ตัวท็อปวิ่งน้อยนะครับและจะหารถสภาพแบบนี้นะครับที่อื่นไม่ได้นะครับนอกจากคันนี้เท่านั้นนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 Mercedes-Benz S300 BlueTEC Hybrid AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาวมุก Diamond White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม Chestnut Brown นะครับมาพร้อมสีขาว Polar White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม Chestnut Brown นะครับและนี่คือ S-Class นะครับรุ่น flagship เรือธงที่มือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยราคาเฉียด 7 ล้านเลยทีเดียวคันนี้เป็นตัว top option นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซีกับ 204 แรงม้าพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก 27 แรงม้าถือว่าเป็น S-Class อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เน้นเรื่องประหยัดพลังงานนะครับเพราะว่าเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับสูงสุดประมาณ 20-24 กิโลเมตรต่อลิตรนะและคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับ Body Part AMG รอบคันนะครับกระจังหน้า signature ของ Mercedes-Benz S-Class อยู่แล้วนะครับเป็นกระจังหน้าลายซี่พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะครับไฟหน้าดีไซน์สุดสวยพร้อมระบบ Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วนะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package มองจากทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยจะเห็นถึงความยาวของตัวรถนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นไซส์ long wheelbase นะครับที่นั่งด้านหลังเนี่ยจะกว้างและก็ยาวกว่าปกตินะครับนั่งสบายมากๆไฟท้าย LED สุดสวยนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าเข้าไปภายในนะครับตกแต่งสุดคลาสสิกด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับคันนี้ได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดนะครับเป็นไม้สลับกับหนังพร้อมปุ่ม multifunction และ paddle shift เกียร์นะครับตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับมีโหมดการขับขี่เนี่ยต่างๆครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco หรือโหมดสปอร์ตปรับช่วงล่างให้นุ่มนวลหรือว่าเป็นแบบสปอร์ตก็ได้นะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง 360 องศาหน้าจอ Command ออนไลน์ขนาดใหญ่นะครับส่วนหน้าจอแดชบอร์ดก็จะเป็นตัวดิจิตอลที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวนะครับมีหน้าจอแยกซ้ายขวานะครับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นั่งสบายนะครับและนี่คือไฮไลท์ของ S-Class นะครับก็คือที่นั่งฝั่งซ้ายนะครับปรับเอนนอนได้เลยครับท่านผู้ชมรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2015 นะครับวิ่งมาน้อยมากๆนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ 41,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 2,790,000 บาทเท่านั้นครับ รถรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมเข้ามากี่คันนะครับก็ขายไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว รวมถึงคันนี้ด้วยแน่ ๆ เลยนะครับ และคันนี้ยังวิ่งน้อยต่างหากเพียงแค่ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้น กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz CLS 300D AMG Premium นะครับมาพร้อมสีเทาดำนะครับ Graphite Grey Metallic ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับขึ้นแท่นเป็นรถน่าใช้งานตลอดกาลเลยทีเดียวกับรุ่น CLS นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,000 ซีซีนะครับ4สูบนะครับมาพร้อมแรงม้าสูงสุดถึง 245 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับคันนี้เป็นตัว top option นะครับชุดแต่ง AMG Premium รอบคันเลยทีเดียว ได้ไฟหน้าดีไซน์สุดสวยนะครับพร้อมระบบ Multi Beam ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วนะครับหลังคาสลูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และแน่นอนครับรถ CLS ความโดดเด่นอยู่ที่สไตล์ของตัวรถนะครับเป็นรถซีดานสปอร์ตคูเป้4ประตูกระจก frameless สุดเท่มากๆเลยนะครับมาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับด้านหลังนะครับไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและ Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับสภาพเนี้ยบมากๆเพราะว่าคันนี้ใช้มาน้อยจริงๆนะครับในส่วนของความปลอดภัยนะครับมาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับระบบขับตามคันหน้ารวมถึงตัว Blind Spot นะครับได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดในรูปแบบใหม่ๆแล้วนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมการปรับโหมดต่างๆเนี่ยที่พวงมาลัยเนี่ยครบเลยทีเดียวตัวที่นั่งเองนะครับก็มีระบบปรับไฟฟ้านะครับพร้อมระบบ Memory Package นะครับภายในเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่ามีความสวยงามตามสไตล์ S-Class เลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น trim ชุดแต่งที่เป็นลายไม้นะครับตัดกับตัวสีไฟ ambient light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ถึง 64 สีนะครับคอนโซลด้านหน้าสวยงามมากๆเลยหน้าจอแดชบอร์ดเองก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบ Audio 20 นะครับมีโหมดการเชื่อมต่อครบครันเลยทีเดียว Apple CarPlay Android Auto นะครับตัว Bluetooth นะครับมี Wireless Charger มาให้มาพร้อมกล้อง 360 องศานะครับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยและรุ่น CLS ใหม่ๆแบบนี้นะครับที่นั่งด้านหลังเนี่ยสามารถนั่งได้ 3-4 คนได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้สวยงามมากๆครับท่านผู้ชมเพราะว่าวิ่งมาน้อยจริงๆครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2019 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 11,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 3,590,000 บาทเท่านั้นครับ สเปคโหดนะครับ โหมด SUV Big Size ทรงสปอร์ตนะครับ มาพร้อมสีที่ไม่ซ้ำใครนะครับกำยำไปกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 8 Mercedes-Benz GLE 450 Coupe AMG นะครับ คันนี้มาพร้อมสีน้ำตาล Orient Brown นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม ตัดกับสีขาวนะครับ และนี่คือรถ SUV Big Size นะครับ รถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่นะครับ ที่เป็นรูปทรงสปอร์ตคูเป้ท้ายตัดเท่มากๆเลยนะครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้มือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยราคากว่า 7 ล้านเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ประหยัดงบไปเนี่ยมากๆเลยนะครับ รหัสของ GLE คันนี้นะครับเป็นตัว 450 นะครับ ได้เครื่องยนต์เดียวกับ GLE 43 เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นเครื่องคาดแดงนะครับ เบนซินเทอร์โบคู่นะครับ 3,000 cc V6 6 สูบนะครับ 362 แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 520 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์ 9 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time และช่วงล่างเนี่ยก็เป็นแบบ Air Suspension นะครับ และยังสามารถปรับโหมดให้เป็นแบบสปอร์ตได้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัว top option นะครับ รูปร่างเนี่ยกำยำมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ ได้ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็กนะครับ AMG ขนาด 22 สวยงามมาก ๆ เลยนะครับ เมื่อตัดกับสีรถนะครับที่เป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับ ได้ไปเนี่ยนะครับไม่ซ้ำใครแน่นอนสวยคลาสสิกมาก ๆ เลยนะครับ และคันนี้นะครับรูปทรงรถอย่างที่บอกครับ เป็นตัว SUV ไซส์ใหญ่นะครับ ท้ายตัดเท่เลยทีเดียวมาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีมนะครับ ตัดกับสีดำนะครับ ให้รถเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับ ได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Harman Kardon นะครับ มีกล้อง 360 องศามาให้ พวงมาลัยก็จะเป็นทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction นะครับ หน้าจอ command ออนไลน์นะครับ มีโหมดการขับขี่มาให้ 5 โหมดเลยนะครับ คันนี้มีทั้งโหมด Comfort นะครับ มีทั้งโหมด Simply นะครับ มีทั้งโหมด Sport Sport Plus และก็โหมด Individual นะครับ มีตัว Downhill Side มาให้ด้วย ปรับช่วงล่างนะครับ ยกสูงขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็มีโหมด M นะครับที่สามารถปรับเกียร์ให้เป็นแบบ manual และใช้ Paddle Shift บนพวงมาลัยได้เลยนะครับ ที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า SUV ไซส์ใหญ่ทรงคูเป้แบบนี้นะครับ รถในตลาดหายากอยู่แล้วนะครับ ได้สีนี้ไปอีกหายากอีกเช่นกันนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2016 นะครับ วิ่งมา 75,000 กิโลนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้เพียงแค่3,700,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ยังอยู่ในโหมด SUV ขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมคันนี้จัดให้เน้นประหยัดพลังงานพร้อมระบบไฟฟ้าในราคาสบาย ๆ เลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 9 Mercedes-Benz GLE 500e Plug-in Hybrid Exclusive นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีมนะครับและนี่คือรถ SUV นะครับรถใช้งานนะครับเน้นประหยัดพลังงานนะครับเพราะว่ามาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับท่านผู้ชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็นเครื่องยนต์ V6 6 สูบนะครับ 3,000 ซีซีกับ 133 แรงม้า พ่วงมอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก 112 แรงม้านะครับ เสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับ ใช้เวลาเสียบชาร์จนะครับประมาณ 3-5 ชั่วโมงนะครับ เต็ม 1 ครั้งนะครับ วิ่งได้ประมาณ 30 กิโลนะครับ เคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยสูงสุดประมาณ 30 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวเน้นประหยัดพลังงานนะครับ และคันนี้เป็นตัว Exclusive นะครับ ก็คือตัวรองท็อปนั่นเองชุดแต่งสุดสปอร์ตนะครับ ได้ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็กนะครับขนาด 20 นิ้ว และช่วงล่างเองก็เป็น Air Suspension นะครับหรือว่าตัวถุงลมนะครับสามารถปรับยกรถสูงพร้อมลุยไปได้เลยนะครับขนาดรถเนี่ยไซส์ใหญ่เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมช่องเสียบชาร์จไฟก็จะอยู่ทางด้านหลังนะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างได้พอสมควรเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับสุดหรูนะครับด้วยเบาะหนังสีครีมนะครับตัดด้วย trim ลายไม้สีน้ำตาลนะครับแล้วก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ interior หรือว่าไฟ ambient light ภายในได้ด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมพวงมาลัย 3 ก้านนะครับพร้อมปุ่ม multifunction และ Paddle Shift Gear นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับระบบ Navigation นะครับและยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะครับ4โหมดด้วยกันนะครับเป็นโหมด Slippery นะครับมีโหมด Comfort มีโหมด Sport และก็โหมด Individual นะครับและยังสามารถปรับโหมด Downhill Side นะครับทดเกียร์นะครับลดการใช้เบรกเวลารถเนี่ยลงจากเขาได้ด้วยนะครับถือว่ามีความปลอดภัยมากๆเลย หน้าจอนะครับคอนโซลต่างๆนะครับก็เลือกโหมดต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับคันนี้นะครับเหมาะแล้วนะครับที่จะเป็นรถครอบครัวที่เน้นประหยัดพลังงานครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 63,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษมากๆนะครับเพียงแค่2,200,000กับ90,000 บาทเท่านั้นครับ ขนาดไซส์รถยอดนิยมเลยนะครับท่านผู้ชมในตระกูลรถอเนกประสงค์นะครับคันนี้เป็นตัว top option และเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่วางขายอยู่ณตอนนี้เลยทีเดียว และต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้และยังมาพร้อมระบบไฟฟ้าที่อัปเกรดมาดีที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 10 Mercedes-Benz GLC 300e Plug-in Hybrid AMG Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า GLC 300e คันนี้นะครับอัปเดตระบบไฟฟ้าเนี่ยมาเรียบร้อยแล้วนะครับวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับและก็ยังชาร์จไฟเนี่ยใช้เวลาน้อยลงด้วยนะครับคันนี้นะครับชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งนะครับวิ่งได้ 50 กิโลเลยทีเดียวนะครับเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยสูงสุดประมาณ 30-34 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้านะครับได้มอเตอร์ไฟฟ้าอีก 122 แรงม้านะครับถือว่ามีความแรงเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับคันนี้เป็นตัว top option นะครับชุดแต่ง body part AMG รอบคันและเป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนจากตัวเก่าเนี่ยมาหลายอย่างเลยทีเดียวได้ไฟหน้า multi-beam นะครับล้อแม็ก AMG ขนาด 20 นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับขนาดรถเนี่ยถือว่ากำลังพอดีเลยนะครับเหมาะกับยุคการใช้งานของผู้ใช้งานสมัยนี้เลยทีเดียวมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็ระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับตัว Facelift แบบนี้เปลี่ยนหลายอย่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับได้ตัวรูปแบบใหม่และยังเป็นท้ายตัดในรูปแบบตัวท็อปด้วยนะครับมี Paddle Shift Gear มาให้ หน้าจอแดชบอร์ดก็จะเป็นตัวดิจิตอลแล้วนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมระบบใหม่นะครับ MBUX นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วก็มี touch control รุ่นใหม่นะครับจะอยู่ที่คอนโซลกลางนะครับเลือกโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นโหมดภาษาไทยนะครับในส่วนของความปลอดภัยนะครับมาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับระบบขับตามคันหน้าครบเลยทีเดียวมีระบบ MMC นะครับสั่งงานด้วยเสียง Hey Mercedes นะครับเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบ Memory Package นะครับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับและรถ SUV แบบนี้นะครับอย่างที่บอกครับนั่งสบายนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับเน้นประหยัดพลังงานถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่ครบและก็คุ้มค่ามากๆเลย รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2020 นะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงเดือน 11 ปี 2023 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 24,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่3ล้านกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ปิดท้ายสัปดาห์ด้วยความโฉบเฉี่ยวนะครับท่านผู้ชมคันนี้เน้นการใช้งานหนัก ๆ ไปเลยนะครับ กับเครื่องยนต์ดีเซลกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 11 Mercedes-Benz GLC 250D Coupe AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือรถ SUV นะครับขนาดกลางนะครับรูปทรงคูเป้ท้ายตัดสุดเท่ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับท่านผู้ชมคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับใช้งานถึกๆทนๆไปเลยทีเดียวเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะครับ2,200 ซีซีกับ 204 แรงม้านะครับมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time เลยทีเดียว คันนี้เป็นตัว top option นะครับ ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อ Mac AMG ขนาด 20 นิ้วนะครับ หลังคา Sunroof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ระบบ Keyless Go Package และแน่นอนครับ ด้านหลังเนี่ยมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและก็ Hand Free Access นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับท่านผู้ชมถึงแม้ว่าจะเป็นตัวคูเป้นะครับแต่ช่องสัมภาระกว้างนะครับภายในก็กว้างเช่นกัน ภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับมีกล้อง 360 องศามาให้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System แน่นอนครับ มาพร้อมพวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction นะครับ มี Heads Up Display มาให้ด้วยนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับ เลือกโหมดต่างๆเนี่ยจาก controller ที่อยู่คอนโซลกลางนะครับ ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว มาพร้อมการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ มีเรดิโอมาให้ มี Navigation มาให้ และคันนี้นะครับท่านผู้ชมมีโหมดการขับขี่มาให้ครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus หรือว่าโหมด Individual นะครับ และที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายเลยทีเดียว เน้นการใช้งานหนักๆนะครับ แถมภายในเนี่ยนั่งสบายด้วยครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 65,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่2,600,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้เข้ามาหลากหลายคันเลยทีเดียว 13 คันนี้นะครับรอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของนะครับชอบคันไหนแบบไหนนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ได้เลยนะครับแต่ถ้า 13 คันนี้นะครับยังไม่โดนใจนะครับท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาที่โชว์รูมของเราได้เลยนะครับมีรถสวยๆให้เลือกเนี่ยกว่า 200 คันมาที่ Benz NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 119 นะครับมีรถเข้ามาทั้งหมด 11 คันเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ 120 แล้วนะครับจะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ